อันนี้ทำอะไรคะทำอะไรคะ ลาบเป็ดบ่ อ๋ออันนี้เมนูลาบเป็ดนะคะกำลังเชือดเป็ดอยู่ค่ะ อันนี้ นักข่าวทำเองนะคะ จะจวดจะจวดค่ะ อยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องจ๋าหักแพงสุขูสุคนจ๋า โอ้บรรยากาศแหม่เว้ยคักเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยหวานเฮาพี่น้องจ๋า จ้าจ้า อ้าวหมอลำไฟไส้เริ่มออกไล่แล้วพี่น้องจ๋า จวดจวดวันนี้ อ้าวคุณนายแม่บ่ลองบ่พี่คุณนายแม่
อืมบ่ได้ซ้อมใช่กันนะพี่น้อง
พอฟังขึ้นนะครับ ขออนุญาตขาเสื้อ
เออ หมอเอออาจารย์หมอแค้นขออนุญาตขาเสื้อพี่น้องจ๋า
เอาเจ้าเอาเจ้า
เอ้าบ่มีผู้ใดดูแลอาจารย์หมอแค้นเลยบ่วะ
พูดพูดพูดไอ้ไอ้มือกีตาร์มือกีตาร์เจ้าเอาเจ้านั่นน่ะมาแค้นมาแค้น
ทราบบาทนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
ว้าวทราบว่าแต่มาขึ้นผมเนี่ย เออ
ฝากไปเสมอ ยังอยากพบเจอ อยากเห็นรอยยิ้มอีกครา น้ำตานองทำนองเพลงแสนจะเศร้า สายลมคลาเคล้า ผสมกองตามและพัน มี รักษาให้ดี ก่อน สาย บางคราวก็อยากจะฝัน บางทีก็อยากจะรู้ ใครมีความหมายในใจ ใครหนอจังโหดร้าย มองฉันอย่างเมินเฉย ใครหนอใครเล่าเอ่ย จะอดทน สำลักความสุขจนล้น ต้องด้นดันผ่านทุกนานข้างในใคร
เย็นหมดแล้วเมื่อนี่น่ะ
ว่าแต่มันบ่กินต่อแม่
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไล่บรรเลงนะครับพี่น้องเศร้าๆเงาๆสำหรับคนที่คิดถึงบ้านกันแล้วกันนะครับในช่วงนี้นะครับพี่น้องเนาะ
มาเร่งมาเร่ง ผู้ใดบ่ได้เมื่อบ้านมาสั่นเนาะครับเนาะ เออ
ขาดมาแล้ว
หมอลำเพิ่นบ่ลองครับหมอลำฝ่ายยิ่งมีอยู่เพิ่นบ่ลอง
นี่มาที่ไอ้ยา นั่น เดี๋ยวเดี๋ยว
บรรยากาศ ทำอะไรเนี่ย
ลกเป็ดครับ
ลกเป็ดพ่อพี่น้องจ้าอุ้ยน้องทิวนะคะ น้องทิว น้องทิวเดอะเดอะอะไรเดอะรันเออเดอะรันแต่ว่าตอนนี้ยังทำช่องไม่ได้นะคะ ก็ดูเดอะรันทำช่องแซบนัวครัวเอ็นทิปต่อไปนะคะ เอ้ยพี่น้องจ้าหุ่น ลาบเป็ดต้มเป็ดยาวต่อไปพี่น้องจ้ายาวๆมือนี่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้พี่น้อง มีความสุขความเจริญ ทุกสิ่งทุกอย่างปรารถนาสิ่งใดขอให้คือได้สิ่งนั้นคือเก่าพี่น้องจ้าทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเพื่อนนะ เพลงอะไรก่อนเพลงคาราบาวเพลงหยัง เพลงหยังก็ได้ว่าซั่นพี่น้องจ้า ว้ายจวดจวดตัวเนาะ
ฉันไม่เคยคิดอื่นใด
เออแถมตัวพันดีไปพูดเนี่ย
ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า พบกันแล้วพากันก้าวไป ต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน
โอ้ยยันแต่ว่าเจ้าของบ่รอเนาะ
ขณะนี้จักรยานออกจากบ้านบ่ได้ครับผม บ่รับรองความปลอดภัยนะครับรถท่านอาจจะยางแตกก็ได้นะครับผม ว่าไงครับน้องบิว One two one two three four Yo oh oh โอเคนะครับผมได้เวลาอันสมควรนะครับขณะนี้เวลา สองทุ่มสิบสองนะครับผมได้เวลาจับสลากกินแบ่งกันแล้วครับผม อ่าเรียนเชิญผู้อาวุโสสุดนะครับผม นครครับจับผู้แรกเลยครับผม
อ้าว อ่ะ
เอ้าคุณแม่ก็มีของขวัญเงินวะ
อ่ะ บ่มีบ่มี
เอา
อาวุโสนี่คือ นครบ่
อาวุโสนี่ขึ้นรออาวุโสได้ครับว่าเป็นเท่า
อ๋อ อันนี้คือเป็นนครนะคะนครนคร
มาครับผม
โอเคมาเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
อยู่กับพิตตี้สาวสวยนะครับผมหุ่นดีเซ็กซี่น้องบิวตี้ <laughs> อาผมเรียนเชิญครับจับได้จับได้ใบใดก็ได้ใบนั้นนะครับผม
จับเอาหรือว่าจับให้ผู้อื่น
จับให้เจ้าของ
จับให้เจ้าของ
รางวัลที่ออกพี่เจี๊ยบบวกลูกนะครับผมพี่เจี๊ยบเจี๊ยบนะครับเรียนเชิญพี่เจี๊ยบเลยครับมามอบของขวัญให้นะครับผม แล้วก็เรียนเชิญพี่เจี๊ยบจับต่อเลยนะครับ
เออจับต่อแล้วก็พี่เจี๊ยบให้นครใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ นคร ได้ของพี่เจี๊ยบ
อ๋อโอเค
โอเคครับผม
นายโอเค จวดจวด
โอเคครับผมแล้วก็เรียนเชิญพี่เจี๊ยบจับต่อเลยครับผม หมันหมันและหมันหมันครับผม
<laughs> อันนี้เป็นคุณครูเจี๊ยบนะคะ
ได้ของใครก่อน ได้ของไอ้ทัด หมันหมันและหมันหมันครับผม เรียนเชิญมารับมอบแล้วนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญพี่ชัดพี่ทัศน์จับต่อเลยนะครับผม เขาเอิ่นว่าขึ้นทุนครับพี่น้อง รางวัลที่ออก ฮึบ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  นครบวกพี่เจี๊ยบครับผม อันนี้สั้นมาหน่อย
รางวัลนครยังไม่ออกไง
อ๋ออะไรวะนครไม่ออกอันนี้ของใครนี่ได้ของ
นคร นครนครต่อ แต่ว่าต้องเปลี่ยนคนจับ
อ๋อ เออต้องเรียนครับจับครับผม โอเคครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ บางเทื่อข่อยก็งงกับเกมอยู่บางเทื่อก็ได้
คือแล้วคือแล้ว
โอเคครับผม รางวัลที่ออก คุณทิพย์นะครับ เรียนเชิญน้องออมถ่ายวิดีโอให้หน่อยลูก
โอเค
ฮึบฮึบ ฮ่าฮ่าฮ่า ขออนุญาตเต้นสักก่อนนะพี่น้อง บุ๊บบุ๊บบุ๊บ
เอาเต็มที่ครับเวลาหนึ่งชั่วโมง
สุดยอดแต่ว่าสาวนี่วะ จับจับจับ รางวัลที่ออก เดี๋ยวของไออาร์ตครับผม ลูกมาแม่ลูกมาแม่ เรามาลุ้นกันนะฮะ จังไงบอกเป็นไรก็ดีกว่าสิไปงานทุ่งสีเมืองมาได้แบบนี้ บิงโก
มันคือลีลาแถวได้ไม่รู้เหตุผลอ่ะ แต่เขาอ่านแต่เขาอ่าน
นั่น มันมันและมันมันครับผม เอาเรียนเชิญในอาร์ตจับต่อเลยครับผม ฮึบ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  รางวัลที่ออกเปิดแม่เจ้าวะ บิงโก้แจนออม ฮึบฮึบฮึบเอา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  ส่งมอบกันแล้วกันนะครับ โอเคครับเรียนเชิญน้องออมจับต่อเลยครับผม ชึบชึบ ว่าบอกนี้มีม่นพร้อม เปิดอ่านเลยครับผม รางวัลที่ออก ไปก่อน ไป เอาบ่มี ของน้องทิวครับของน้องคิวถวยนะครับผม มาเลยครับมาเลย
ช่องอะไรเนี่ยช่องอะไร
ช่องคิวทวย Channel โอ้ยไม่ใช่นะครับ ฝากช่องน้องด้วยนะครับชื่อว่า The Run นะครับผมยูทูบเบอร์นะครับผมน้องคิวทวยจับก่อนนะครับ อาชีถอยลูกถอยถอยลูกถอยถอย ได้ของน้องบิวนะครับ โคโยตี้สาวเซ็กซี่ของเรา โอเคครับเดี๋ยวเชิญน้องบิวจับก่อนเลยครับผม
เที่ยวเอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เรียนเชิญ capture ก่อนนะครับ สำเนียงคือหันลิ้นดีแต่ว่า เอาจับเองแรง รางวัลที่ออก The Fun นะครับผม มันไปบ่นไว้อยู่วัน ต่อไปเป็น The Fun นะครับผม เหลืออันสุดท้าย ดี เจ พี พี แทบบ่ต้องรุ่นเลยครับพี่น้อง ของพี่ตะวันครับเรียนเชิญครับ ฮึบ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  ดี เจ ไปว่าแล้วมันต้องมีหัวควนกัน โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องกันแล้วกันเนาะครับเนาะ สำหรับในวันนี้เขากับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปแล้วกันนะครับพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ของเราและก็ เอฟ ซี พี่น้องเพื่อนพ้องทุกๆคนกันแล้วกันนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่นี่พร้อม ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์จากพี่จากน้องกันครับอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอเค
ส่องแสบนอกก็ยังทิพย์ก็ขอลาไปเท่านี้สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ